สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมอยู่กับช่องณัฐสุรศักดิ์ลำเพลิน Official นะครับผมหรือน้องหยือนะครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องครับผมคลิปนี้จะไม่ไม่อยากเศร้านะครับ แต่ว่าแอบรู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นการทำคลิปลงช่องณัฐสุรศักดิ์ลำเพลิน Official อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมที่จะเห็นลงช่องนี้นะครับผมจังใดก็ขอบคุณมากๆก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณทุกๆคนทุกกำลังใจนะครับผมทุกการ support ที่มีให้ณัฐนะครับผมตั้งแต่วันแรกที่ก้าวขาเข้ามานะครับผมในครอบครัวในในบ้านของสาวน้อยนะครับผมจนถึงมื้อนี้นะครับผมอย่างอย่างที่ทุกคนได้รู้คือหลายคนอาจจะได้ยินข่าวแล้วนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือว่าอ่าอ่าฤดูกาลจบฤดูกาลนี้นะครับผมก็เป็นการอยู่สาวน้อยสองปีนะครับก็จะขออนุญาตนะครับผมลงล่าพี่ล่าน้องนะครับผมไปทำเขาเรียกว่ากลับไปช่วยค่ายนะครับแล้วก็เหมือนกับที่คนที่รู้จักผมจากจากอ่าจากการเป็นที่อาจารย์เด็ดหรือว่านะครับค่ายเพลงข้าวสารเรียนเอามาฝากไว้กับบอสโจนะครับแล้วก็ถึงว่าผมมาอยู่นี่แบบว่าเป็นศิลปินมาก่อนแล้วก็มาอยู่นี่นะครับผมเพื่อมาหาประสบการณ์นะครับก็นักกับบ่ได้มีมีมีสัญญาอยู่นี่กับมีสัญญาอยู่น้ำค่ายนะครับก็เลยอ่าจะขออนุญาตนะครับขออนุญาตบอยขออนุญาตซอขออนุญาตแฟนเพลงทุกๆคนอ่ากลับไปทำหน้าที่ของศิลปินแบบเต็มที่อีกครั้งนึงนะครับผมก็ก็ผมก็เกิดเริ่มมาจากศิลปินนะก็ต้องอยากจะกลับไปทำหน้าที่ของการเป็นศิลปินในค่ายเพลงข้าวสารแลนด์แล้วก็เหมือนกับการกลับไปกลับไปช่วยค่ายเพลงด้วยเพราะจากค่ายเพลงของผมตอนแรกเป็นข้าวสารแลนด์ตอนนี้ก็
อืม
rebrand มาเป็นอ่าวันเดอร์แลนด์ครับผม
วันเดอร์แลนด์
แม่นครับน้องๆในค่ายก็ก็ก็เริ่มลดน้อยถอยลงก็เลยอ่าในห่างก็อยากให้กลับไปซอยส่วนตัวผมก็อยากกลับไปช่วยค่ายนำแล้วก็อยากจะกลับไปทำหน้าที่อยากจะไปอ่าเป็นศิลปินไปสร้างสรรค์ผลงานเพลงแบบแบบเต็มที่อีกครั้งนึงนะครับอันนี้ก็ก็เลยมีการแจ้งจุดประสงค์นี้กับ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 ในห้างและกับบอสไปแล้วก็บอสกันห้างก็เพิ่นกับสนิทกันเพิ่นก็ได้มีการเว้านำกันแล้วอันนี้แต่ว่าอันนี้ยังไม่เป็นทางการคือวันนี้จะเป็นทางการอีกครั้งแรกที่ผมจะได้ออกมาพูดแล้วก็มาล่าบอสตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับพี่น้องอยู่ที่โดมแล้วก็มากับคุณแม่ด้วยนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ว่านะแม่มีกระเช้ามาแล้วก็มี
นี่กระเช้า
พวงมาลัยมา
พวงมาลัยมาไหว้มาลาเพิ่น
กับ แม่นครับผม
มีโอกาสกะคอยจะได้เห็นในใส่สุดหมอลำอีก
<laughs> แต่ว่าจะทุกคนครับผมพูดถึงหมอลำแน่นอนเพราะว่าหมอลำเป็นอีกความฝันหรืออีกอาชีพหนึ่งที่ผมผมชอบมากเพราะว่าผมมักมักเบิ่งหมอลำตั้งแต่น้อยแล้วก็ว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นหมอลำแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นหมอลำด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รักณัฐในทุกๆแบบไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่าเป็นหมอลำ
เออ เออ อืม
นะครับขอบคุณที่เมตตาผมหลายๆนะครับก็เดี๋ยวรอเวลาเจอบอสตอนนี้ก็
อืม
มานาสี่โมงแต่ผมก็มาก่อนเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเข้าไปเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะให้น้องบิวตี้มาได้ให้ด้วยครับเด้อ
อืม
ใจหาย
ท่านเหรอนะ
อันนี้มาบอสน้องมาหา
อ่ามาแล้วบอกว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์มาบ่นี่
ว่าเดี๋ยวมากครับ
ไปคือ
เออเอามามามาเดี๋ยวให้แอดมินทายนั่นเลยนิกกี้นิกกี้นิกกี้
แม่
มามามา ตัวอย่างที่ดีหนึ่งตัวอย่างที่ดี พ่อมานำบ่ล่ะ
เอานัดนัดมาทั้งนี้
พ่อครับให้แล้วครับ
มาแต่แม่
ไอ้ถ่ายรูป
พ่อกลับก่อนแล้ว
อ่า นี่ เดี๋ยวห้อง เดี๋ยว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 จะไปนั่งตรงนั้นมันจะดีขึ้น
ตรงไหนตรงนู้นดีกว่าไหม
เนาะ
ตรงนี้ดีกว่าไหม
ใช่ใช่ใช่แม่นั่งขึ้นเก้าอี้ก็ได้ เอามาลูกมา
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวห้องนัดไป
แม่ไปแล้วเอามา แม่นั่งก็ได้
แม่นั่งให้แม่นั่งข้างบน
แม่นั่ง
เดี๋ยวไปเอาเสื้อแม่ไปไว้ให้ให้แบบ
โอเค มา
ดีใจหัวบ่ออก
เออ
ดีใจแล้วครับ ใจหายเลย
ใจหายน้ำแล้ว
อ่ะ เอาพี่นัดวาก่อน
ครับขอบคุณบอสด้วยครับผมตั้งแต่มือแรกที่ผมเข้ามาจนถึงมือนี้ขอบคุณทุกโอกาสที่มอบให้แล้วก็ ที่ทำผมมี ประสบการณ์ได้ใส่ชุดแบบหมอลำแบบที่บ่เคยที่บ่เคยมาก่อนแล้วก็ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ผมมีแฟนคลับมีแรงยก เฮ็ดงานจนมีเงินส่งให้แม่แล้วก็ได้ออกรถ พาแม่กลับ ครับ ขอบคุณดี
กำลังใจ เหมือนเดิมอันนี้มาด้วย แคปรูปด้วยลูก
อันนี้เป็น หมอลำเกิด
ครับ ครับ อ่ะพี่นัทสุรศักดิ์นะครับ เป็นศิลปิน เป็นทั้งศิลปินเดี่ยว เป็นทั้งศิลปิน ในนามจากค่ายแต่ก่อนตะกี้เป็นเขาสารแลนด์เนาะ ตอนนี้เป็นวันเดอร์แลนด์เมนบ่ ครับปกติก็คือต้นสังกัดนี่สิพูดคุยกันเรื่อย อาจารย์แนทกับผมเป็นเป็นพันธมิตรกันหัวใจเดียวกัน วันนี้ต้องขอบคุณแม่เลยเด้อครับ มานำลูกไส้
ขอบคุณบอสด้วยกันเลยจ้ะ
ครับ วันนี้มากับลูกไส้แล้วก็ ตั้งแต่ก่อนมือเปิดวงแล้วล่ะนะครับเพราะว่าอาจารย์แนทก็บอกมาว่า เดี๋ยวฤดูกาลต่อไปนี้ก็คือ ที่ส่ง น้องนัทนี่ไปสู่เส้นทางของศิลปินเดี่ยว ครับศิลปินเดี่ยวในนามค่าย วันเดอร์แลนด์นะครับไปสู่ทางด้านหมอลำเพราะว่าเมื่อกี้นี่น้องนี่ถือว่ากึ่งหมอลำยังเป็นกึ่งหมอลำยังเป็นกึ่งศิลปินอยู่มันเลยตัวตนบ่ชัดเจนนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวขันจังสันอาจารย์หรืออาจารย์จังสี่ก็คือเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็มีความคิดนี้คือกันสั่นคือเพราะว่าศิลปินคุณภาพนะครับน้องน่าจะไปได้สวยอ่าน้องน่าจะไปได้สวยอีกอีกอีกหนึ่งเส้นทางแต่ว่ามันต้องมีความสำเร็จมันต้องมาด้วยความอดทนอ่ามันต้องด้วยการปูพื้นฐานอืมหามีฐานเสียงอ่าด้วยตัวคุณภาพอยู่แล้วแต่ว่าต้องรอรอวันเวลาในการรวบรวม เอฟ ซี เมื่อกี้ก็ถือว่าเพลงที่สั่งเสียงก็ยังก็ธรรมดาแต่ว่าพิเศษก็ก็มาประมาณหนึ่งอยู่แต่ว่าด้วยอายุน้องยังยังยังต้องอาศัยฐานเสียงกว่านี้
แม่นอยู่จ้ะ
เอออาศัยฐานพลังเสียงกว่านี้อ่าเพลงเมื่อกี้มันมันมันก็ถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวเจ้าของอ่าก็มาดีประมาณหนึ่งครับน้องก็เลยว่าอยากเดี๋ยวไปสู่บนเส้นทางของศิลปินเดี่ยวพี่น้องต้องให้การสนับสนุนนี่คือการไปลามาไหว้ที่ถูกต้องและถูกวิธีโดยศิลปินคนนี้นะครับกับสาวน้อยแพงเป็นสัญญาใจกันซึ่งอาจารย์แดดเอามาฝากนะครับเพราะว่าน้องได้มาไม่ได้มาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยตรง
แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นศิลปินเพิ่นก็เลยไปมาไปมาหรือจังหวะวันไหนที่ว่างจากเสด็จแบนว่างจากค่ายเพลงก็ค่อยมาวงนะครับก็เลยเป็นศิลปินสิว่าศิลปินของหมอลำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกก็ว่าบอนะครับเพราะว่าน้องทั้งไปทั้งมาแต่ว่าภายใต้สังกัดสาวน้อยแพงเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้สำหรับน้องมาล่าที่จะไปสู่บนเส้นทางของศิลปินเดี่ยวพ่อโจก็ขออำนวยอวยพรให้น้องณัฐสุรศักดิ์เฮงเฮงปังปังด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 ัง
จ้ะ
ชื่อเสียงพุละเปี้ยงป้างเออให้คนนิยมชมชอบเออออกมาเพลงใดกะข่อยหนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรงให้แฟนๆสนับสนุนเมตตาฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาไปซอยไปดันไปยู่ทรงให้ณัฐสุรศักดิ์นะครับจะปล่อยเพลงไหนดันซอยกันครับถือว่ามันไปว่าได้อีกอนาคตกับว่าเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาเหมือนเดิม
มีโอกาส
บ่ได้
นะครับ
ก็กลับมาคือเก่า
ถิ่มแน่นอนครับเดี๋ยว
แมนว่าให้ไปใส่ว่ากลับมาว่าน้องน่ารักเสมอ
ค่ะ
สั่งให้ไปเสด็จแบนก็ไปนะครับเพราะว่าด้วยนิสัยน่ารักบ่เคยมีขอโต้แย้งนะครับแต่ว่าผมเนี่ยคุยกับอาจารย์เดี๋ยวอยู่แล้วว่าอาจารย์คือน้องน้องน่าจะไปได้จริงอยู่ตรงนี้นี่มันมันไม่ชัดเจนจะเป็นหมอลำเลยมันก็เป็นบ่ได้เพราะว่าตอนมาเพราะว่าน้องเป็นศิลปินเดี่ยว
ค่ะ
ครับบัดนี้ ไปวงเลยก็ไปบ่ได้เต็มร้อยบัดนี้แม่แม่ลางเที่ยมันก็เลยเป็นเนาะมัน
มาบ่มื้อนี้มาบ่ติ
แม่นเพิ่นถามแม่แม่
จ้ะ
ถามจริงนี่สันซ้ำสิเอาแม่ยกพ่อยกนี่ซ้ำสิโอ้ย
บอสไปเล่นอยู่ไสก็กดตามตลอดกดไปเบิ่งตลอด
นั่นแล้วสันซ้ำสิเอามาไล่เนาะหมายถึงว่าสันพ่อฮักแม่ฮักนี่บ่แม่นธรรมดาเด้แต่ว่าเนื่องด้วยน้องไม่ได้มากับวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงไปไปมามาไปไปไปมา
ไปไปมามา
มันก็เลยกลายเป็นลูกเครื่องเออ
ลูกเครื่อง
เอฟ ซี ก็เลยแบบกำลังสิติดตามสิ เอฟ ซี ของของของหมอลำครับเพิ่นก็เลยโอ้ยมาให้คิดฮอดเขาเดี๋ยวก็หายดอกหายเพิ่นก็ไปเส้นทางของศิลปินเดียวดิบัดนี้ไปเส้นทางของเสด็จแบนไปน้ำพี่แม่นมัน
มันเยอะ
ครับบัดนี้ก็เลยว่าน้องน่าจะไปได้ดีกว่านี้ก็เลยว่าอ่ะขอไปเส้นทางของศิลปินเดียวมึงก่อนถ้าไปแล้วอะไรยังไงเขาก็ต้อนรับคือเก่ายินดีต้อนรับกับการกลับมาเหมือนเดิมไม่มีข้อคอรหามาว่าน่ารักนิสัยดีมากๆเลยล่ะบอกเลยว่าน้องคนนี้นิสัยดีมากๆแต่ก็บอกกับน้องตลอดว่าโอกาสที่จะเป็นศิลปินดังมีเยอะแต่อยู่ที่วันเวลาและจังหวะหรือเจอเพลงดีจังหวะที่เจอเพลงดีอ่าหายากมากนะครับอายุเท่านี้แล้วก็ศิลปินนะครับแต่ผมว่ามันยากมากนะที่จะแบบอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงผู้ใดก็ตามแต่ละอุ๋งอิงมันมาด้วยความ
ขอบคุณบอสหลายๆ แม่น
มาพร้อมกับเบื้องบนส่งมามหัศจรรย์
เพิ่นส่งมาเพิ่นส่งมา
นะครับ แมนครับเบื้อง
ถึงเวลาเพิ่นมา
แมนครับมาพร้อมความมหัศจรรย์มาพร้อมโชคลาภ
ตามเบิ่งน้องตลอด
แมนอีหล่านะครับแต่ณัฐสุรศักดิ์อันนี้มาด้วยมาด้วยคุณภาพมาด้วยฝีมือให้เติบโตตามวัยของคำว่าศิลปินเนาะเอ่อตอนปีนี้อายุเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าโอ้เบญจเพสพอดีเดินทางไปใช้มาใส่ให้ระมัดระวังเออ
เทิงเพิ่นว่าอั่นสิบวชเพิ่นก็เลยบอกว่า
อืม
หยุดตรงนี้ไว้จักพักก่อนจั่งซี้น่ะ
ครับอ๋อสิบวชเป็นบ่แม่
เพิ่นน่ะออกพรรษาแล้วจ้ะ
ครับครับอืมเอาเป็นกำลังใจยังได้กับจังส่งข่าวกัน
ตอนนี้มันยังเฮ็ดหยังบ่ได้
บ่ให้ทิ้งบ่ให้ป๋าสาวน้อยเฮาเด้
ครับ
เออบ่ให้ทิ้งบ่ให้ป๋าว่า
เพิ่นยังใจหายอยู่เนี่ย
เพิ่นอัธยาศัยดีมากกับ
น่ารัก
พี่ๆน้องๆ
ใช่น่ารัก
เออหมู่พี่วัดพี่หยังก็ดูแลน้องดีเออน้องก็น่ารักไผบ่มีว่าโอ้ยนัดคืออันนั้นอันนี้ไม่มี
ใช่ทำงานดีด้วยทำงานดีด้วย
นั่นแหละทำงานดีบ่เคยตีติ่งบ่เคยอันนั้นอันนี้แต่อยู่ไสก็รักษาคุณภาพรักษาความดีคุณงามความดีเออคือจังมื้อนี้ตลอดไปนั่นละก็ยังที่ผ่านมาส่วนกับเขาค่ายเพลงกับอาจารย์แดดเล่ากับนะครับมีโอกาสที่จะปังเหมือนกันมีโอกาสที่จะนะครับว่าอาจารย์แดดกับบ่ธรรมดาศิลปินเจ้าน้องเบลเนาะน้องเบลกับ
จ้ะ
นางเอกไคอ้อเด้
นางเอก
อ่านางเอกไคอ้อ อืมเรียนบ่หนังเรียนน้ำกันบ่เรียนบ่
อยากเรียนด้วยแล้วครับ
เออก็เรียนเดี๋ยวมีฉากมีหยังก็จะไปน้ำกัน
ครับ
ครับเอาเจ้าไหนกันน้องนัทไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังอยู่ในพันธมิตรเราคือเก่ายังอยู่ในเครือข่ายของซ้ำสาวน้อยเป็นแพงคือเก่าครับ
มีโอกาสก็มาได้คือเก่าเนาะ
แมนมาได้คือเก่าครับพ่อผมก็อยากไปแท้สิแต่ที่มาได้อยู่ดอกมาได้คือเก่าเพราะว่ามันมีแต่ละคนหรือแต่ละมันก็มีข้อยกเว้นของของแต่ละคนอยู่ นะครับส่วนถ้ามาเป็นสาวน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบแต่อย่างนี้ก็คือน้องไม่ได้มีสัญญา
ค่ะ
นะครับตอนอาจารย์แดดมาฝากไม่มีสัญญากับสาวน้อยเพชรแพงเพราะว่าด้วยหัวใจของอาจารย์แดดแล้วก็ เป็นพันธมิตรเราแล้วก็น้องนัทนี่ นะครับเป็นศิลปินเดียวเป็นปองตรงก็คือเป็นเป็นศิลปินที่อาจารย์แดดฝากมาเพื่อจะให้มา
ค่ะ
หาประสบการณ์
หาประสบการณ์
พัฒนาก้าวสู่ศิลปินเดียวแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่ว่ามาเป็นหมอลำกับสาวน้อยแพงตั้งแต่ตอนแรกเลยไม่ใช่นะครับแต่ตอนนี้คือเขาก็ถือว่าแฟนเขาหูจักประมาณนึงแล้วกลับขึ้นไป
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าวันเวลา อยากย้อนขึ้นมาก็ไม่ว่ากันเอานั่นมีอะไรฝากกับ เอฟ ซี สาวน้อยแพงพูดเลยลูก
ครับผมก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยด้วยครับเด้อที่เบื้องแย่แล้วก็เอ็นดูนัทนะครับผมตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเข้ามาจนถึงวันนี้นะครับผมก็ ก็บ่อยากว่าสิไกลไปไสก็มีโอกาสก็จะกลับมาคือเก่าก็จะได้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยนะครับผมติดตามเป็นกำลังใจผมให้เด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ